Driver กับ Shape Key นะครับ Driver ทำงานยังไง Shape Key ใช้ Driver ควบคุมยังไง การใช้ Shape Key ก็ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงใบหน้านะครับว่าเราจะทำหน้ายิ้ม อ้าปาก พูดกระพริบตา สามารถใช้อย่างอื่นได้ อย่างเช่น เพิ่ม movement ของกล้ามเนื้อ หรือการแก้ทรงเวลาเคลื่อนที่ก็อย่างเช่นข้อศอกครับ มันไม่ได้เป็นทรงอย่างที่อยากได้ เราก็สามารถใช้ Shape Key ในการแต่ง ผมจะทำให้ดู 1 อันนะครับ อย่างเช่นยกมือขึ้นนะครับ ทำท่ายกมือขึ้น แล้วก็พอแขนมันเข้ามาชิดกัน ถ้าเราทำเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งเราก็ติ๊กรูปดาวเนี่ยนะครับ Active มัน แล้วก็ Duplicate เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ Mirror มันก็จะสามารถได้ทั้งซ้ายและขวา แต่ผมจะทำให้ดูข้างเดียวก่อนนะครับ พอเราทำ Shape Key เสร็จ เราจะทำให้มันทำงานอัตโนมัติยังไง ไปที่กระดูก เราจะให้มัน Active กับกระดูกชิ้นไหน เราก็มากระดูกชิ้นนั้นครับ แล้วก็ Copy ชื่อ ไปที่ Shape Key นะครับ Add Driver Add Driver แล้วเปิด Edit Driver ขึ้นมาครับเนี่ยนะครับ Open Driver Edit มันจะขึ้นมาเรา select นะครับ และเราก็เลือกชุด Rig Armature แล้วก็ใส่ชื่อกระดูกเมื่อกี้ที่เราใส่ที่เรา Copy มา เปลี่ยนแกนที่จะให้มันทำงานนะครับ เปลี่ยนเป็น local ก็จะทำงานแล้ว แต่ทีนี้มันเยอะนะครับ มันเยอะ ผมจะใส่ให้เป็นหาร 2 ประมาณนี้นะครับ ผมจะให้มันทำงาน ก็ไป edit อีกรอบครับ จะใส่สัก 2.5 2.5 ก็ยังไม่เต็ม งั้นก็เป็น 2 แล้วกัน ครับผมเราจะสามารถใช้ Shape Key ตรงนี้ไปทำบนใบหน้าก็ได้ อย่างเช่นการดึงคิ้ว การทำ expression ก็ทำได้ครับ เราก็ add bone เข้าไป แล้วก็ใส่ในทิศทาง ที่เราอยากให้มันทำงาน ถ้าเราอยากให้เกิดไหล่พอยกขึ้น พอกระดูกตัวนี้ยกขึ้นแกน x นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปในแกนนี้ได้เหมือนกัน ประมาณว่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ add driver ไปที่ตัวกระดูก ก็จะ copy มา ใส่ชื่อนะครับ ใส่แกนที่จะให้มันหมุน เปลี่ยนเป็น location แต่ทีนี้มันทำงานน้อยนะครับ ผมอยากให้มันทำงานเยอะกว่านี้ อยากให้มันทำงานเร็วกว่านี้ ผมก็ ให้ คูณ 2 ประมาณนี้ครับ ก็คือ ยก กระดูกยกนิดหน่อยก็ ทำให้มันทำงานแล้ว เหมือนจะทำงานผิดทางครับ ผมอยากให้ขึ้นแล้วยก ก็ ติดลบมันครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทาง ลองดูใหม่ครับ เห็นไหมครับ แต่ทีนี้ มันทำงานช้าไป ผมอยากให้มันทำงานเร็วกว่านี้ ผมก็ใส่เพิ่มเข้าไปครับ เป็น คูณ 4ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เวลายกแขนขึ้น ปึ๊บ ก็ ไหล่ก็จะยกขึ้นครับ โดยที่ทรงมันจะไม่เสีย ไหล่มันจะไม่ฟีบนะครับ เหมือนอย่างนี้ เห็นไหมครับ ไหล่มันก็จะโค้งสวยงาม